สวัสดีครับตอนนี้ช่องโอฟแอน
มิน
Channel วันนี้จะมาทำคลิป Q and A ที่ทุกคนเม้นไว้ให้เรานะคะ
เห็นเครื่องบินด้วยนะ
นะครับ
อ่ะคำถามแรก
เราจะมาถามคำถามแรกนะครับก็คือน้องๆแต่ละคนมีชื่อจริงว่าอะไรบ้างครับ
เครื่องบิน
เกษมพงษ์มนชันกุลครับ
กระโดดที่บอลแทนกุลค่ะ
คำถามที่สองนะครับ เรียนอยู่ชั้นไหน อยู่โรงเรียนอะไรบ้างครับ
ปสองชลประทานวิทยาครับ
ของของหนู อยู่อนุบาลสามทับหนึ่งโรงเรียนคลองเกลือค่ะ
โอเคครับคำถามที่สามนะครับ ใครดื้อและเอาแต่ใจที่สุดครับ
มีนเอาแต่ใจผมดื้อ
ดื้อที่สุด
ก็เป็นน้องโอมนะครับดื้อที่สุด ส่วนน้องมีนก็น่าจะเอาแต่ใจนะครับคำถามที่สี่นะครับ อายุเท่าไหร่กันบ้างครับ
แปดขวบ
หกขวบ
อ๋อ จะห่างกันประมาณสองปีนะฮะคำถามต่อไปนะครับ ชอบกินอะไรที่สุดครับ
เอาจากมีนก่อน
ชอบกินอะไรครับน้องมีน
ชอบกินแบบ เคฟเคฟซีกับ กับพิซซ่าหรือว่าอะไรก็ตามที่มันอร่อย
อ่ะตามน้องโอมครับ
เค เอฟ ซี แมคโดนัลด์ครับ แล้วก็เบอร์เกอร์
อ่ะ โอเคครับ
เบอร์เกอร์ก็ตามใจอร่อย
คำถามที่หกนะครับ มีวิธีสอนน้องยังไงเวลาทำผิดครับ แบบว่าเวลาน้องโอมทำผิดอ่ะพี่จะบอกว่าไงครับ
พูดมาเลยพี่ไม่ดู
ก็
อ่ะแล้วตาน้องมีน
เหมือนกันนี่แหละพูดมาเลยเดี๋ยวจะไม่ฟ้องหย่า จริงๆก็จะฟ้อง
โอเคครับคำถามที่เจ็ดนะครับ
ฟ้องเต็ม
มีสักสองร้อยไหม
ขอผมมี
ผม มีอยู่แต่ผมไม่
แล้วน้องมีนล่ะ
ก็จะมีแบบประมาณหนึ่งร้อยแล้วก็แบงค์ยี่สิบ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 
คำถามที่แปดนะครับ
แล้วก็มี
ก็ยี่สิบ
ยี่สิบสองอัน
เวลาว่างนะครับ ชอบทำอะไรกันบ้าง
อะ
เวลาว่างชอบทำอะไรกันบ้างครับ
เออแอบไปเล่นมือถือบ้างเวลาแม่ให้เล่นแล้วแล้วก็ไปดูทีวีในแบบแบบไปไปดูไปเปิดดูทีวีเข้า YouTube บ้าง
อ๋อ แล้วน้องมีนะครับ
แล้วก็ก็จะเล่นของเล่น
อ๋อ คำถามต่อไปนะครับ ตัวการ์ตูนที่แต่ละคนชอบคืออะไรครับ เริ่มจากน้องโอมก่อนครับ
ดาบพิฆาตอสูรครับ
กระดาษพิขาอาตูน
ก็จะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดูด้วยกันใช่ไหม
อยากกินเร็วมาก
ข้อที่สิบนะครับ ใครกิน เอ้ย ใครกินเก่ง ใครกินเก่งที่สุดนะครับ สองคน ก็เป็นน้องโอมนะครับ ส่วนน้องมีนก็จะกินเก่งอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เท่าพี่โอมนะครับ คำถามที่สิบเอ็ดครับ ทุกคนชอบสีอะไรครับ
เอิมเขียวฟ้าแดงดำ
แล้วก็ชมพูฟ้า แล้วก็ม่วง
ช่อง
ดำ
แล้วก็
ขาว
ครับ ช่อง YouTube ที่ชอบดูที่สุดคือช่องอะไรครับ
อ้าว พี่แป้งสีบิง
แล้วก็พี่แป้งจริงๆไม้แม็ก เบรก
แล้วก็ช่อง
ที่เบรก
สมบอยครับ
โอเคครับ
เออ
แล้วก็
เตีย
เวลาดู YouTube เนี่ยทำให้ทำให้ รับรับรู้ถึงอะไรบ้างครับ เช่นแบบว่าความสนุกอะไรแบบนี้ รับรู้ถึงอะไรบ้างครับ
เราจะไปตามตามเขาบ้าง
อ๋อ
แต่คนคนติดตามประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดคนมั้ง
เออ มีคนอยากถามว่าน้องโอมกับน้องมีนเป็นพี่น้องแท้กันป่ะครับ
แพ้เปล่า
แท้ไหมครับ
เอ๊ะ
แพะ
ก็ก็คือแบบผมจะอธิบายนะครับเพราะน้องอาจจะไม่รู้ น้องอาจจะน้องน้องไม่ใช่น้องแท้ๆกันนะครับ เป็นแบบว่าอยู่บ้านเดียวกันแบบว่าโอมจะเป็นลูกของลุงนะครับ ส่วนน้องมีนจะเป็นลูกของอานะครับ ก็แบบเป็นพี่น้องกันนั่นแหละครับ แต่ว่าไม่ใช่น้องแท้ๆนะฮะ
แล้วก็ผู้
แต่ก็คล้ายๆกันนะ
ผู้ชายชอบชอบแม่ผู้หญิง
คำถามต่อไปครับ
ชอบพ่อ
น้องโอมกับน้องมีนไปโรงเรียนยังไงครับ
ผมขึ้นรถตู้
ผมก็ขึ้นรถตู้แต่ว่า
มีก็ขึ้นรถตู้ บางครั้งพ่อแม่ก็มารับบ้าง
อ๋อ
เรียนด้วย
ใช่
แล้วก็
พ่อมารับ
เว
ส่วนใหญ่เป็นขึ้นรถตู้
แล้วก็เวลาไปเรียนเนะครับ มี มีเพื่อนเยอะไหมครับ มีเพื่อน
ผมสี่สิบคน
ในห้องใช่ไหมครับ
ยี่สิบห้าคน
ใช่
อืม
แล้วยี่สิบห้าคน
ยี่ห้าคนนะฮะ
โรงเรียนผม ทั้งหมดมีหกพันคน
อยากอยากถามว่าเรียนเรียนยากไหมครับ
ยากนิดนึงแต่ ก็ ทำได้
และน้องมีนนะครับ
ง่ายๆ
ง่ายๆ จริงเหรอครับ
ใช้คุณครูคุณคุณครูโชว์กระดานให้ดูแล้วก็ตอบคำตอบมา
จริงเปล่า
อ๋อ
แล้วก็จะมีการผิดบ้างไม่ผิดบ้าง
ต่อไปจะเป็นคำถามเกี่ยวกับว่าชอบของเล่นอะไรครับ
ผมชอบ หุ่นยนต์แล้วก็รถ
แล้วก็บาร์บี้แล้วก็ ตัวต่อบล็อกเลโก้จบ
เฮ้ยเล็กก็ด้วย
แล้วแล้วเวลา แล้วเวลาไปเล่นกีฬานี่ชอบเล่นกีฬาอะไรครับ
ผมชอบ เตะบอลกับบาสเกตบอล
อ่าแล้วน้องมีนอ่ะ
มันก็จะประมาณวิ่งแล้วก็ คุณครูก็ให้ทำตามกฎที่ที่คุณครูให้ทำ
อืมแล้วไม่ชอบอาหารอะไรครับ
อ่ะ ไม่ชอบ อืม ผักบุ้ง
ผักบุ้งนะ
แล้ว
อาหารนะอาหารนะ
อ๋อ รู้แล้ว อะไรอ่ะ
อาจจะเสียงดังมากพอ
ไอมีนก่อนดีกว่าไอมีนก่อน
น้องมินไม่ชอบอาหารอะไรครับ
ไม่ชอบประมาณ ของอะไรก็ได้ที่มันเน่าๆไม่ชอบ
อ๋อ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็
อ้าวผมไม่ชอบเอิม
นำ
อะไรอ่ะปลาปลาเน่าๆอ่ะ
โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ คิว แอนด์ เอ นะครับ
ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเรานะครับ บ๊ายบาย